วันนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็มีคำสั่งย้ายนายอำเภอนะครับแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงทั่วประเทศ 22 ตำแหน่งนะ22 ตำแหน่งนะก็ตรวจสอบแล้วนะครับสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับทุกอำเภอยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่หลุดจากเก้าอี้เดิมไปไหนนะ นะครับยังไม่มีนะ อุตรดิตถ์สุโขทัยยังไม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่สำหรับข่าวนี้ไม่อยากย้ายก็ต้องย้ายจากวัดนะไปเข้าห้องขังนะทุกฟังครับ เจ้าหน้าที่บุกจับ บุกรวบ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์พร้อมเมีย นะครับ ยักยอกเงินวัด4 ล้านโอ้โห วันนี้มีรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.นะครับ ก็3ป.เนี่ยคล้ายๆกันนะครับป้องกันและปราบปรามการทุจริตอะไรต่างๆนานาปปป.ปปท.ปปช.เนี่ยนะครับนะก็มีหน้าที่ที่จะตามจับ เจ้าพนักงาน พระก็ เจ้าว่าเนี่ยก็ถือเป็นเจ้าพนักงานนะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้นี่แหละ นะปปช.ปปท.ปปป.นี่แหละจัดการนะครับปปป.เขาขอศาลออกหมายจับนายสฤษดิ์จันทร์ประทาสหรือว่าพระธรรมวชิรธีรคุณสฤษดิ์จันทร์ประทาสอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ และก็เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์ครับผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง และก็นางสาวภูทินีนะผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาทุจริตนี่เหมือนกันนะครับนะ ข้อหาเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์นะแล้วก็นะละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อันนี้ถูกจับคุกตั้งแต่ปีถึง4ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ยเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม อดีตพระธรรมวชิรธีรคุณหรือว่าในสฤษดิ์จันทร์ประภาสเนี่ยนะอดีตเจ้าวาดวัดนครสวรรค์ถูกกล่าวหา ว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับ นางสาวภูทินีแล้วก็ยักยอกเงินวัดนครสวรรค์จากการสืบสวนสอบสวนพบว่าระหว่างวันที่1มีนา67ถึง10กรกฎาคม68เจ้าอาวาสได้ทำการสั่งให้พระสัตยาพุ่มเดชซึ่งเป็นพระลูกวัด เบิกถอนเงินจากบัญชีวัดนครสวรรค์และฝากเข้าบัญชีพระสัตยาก่อนที่จะโอนต่อเข้าบัญชีส่วนตัวเจ้าอาวาสจำนวนกว่า 4,100,000 บาท ต่อมามีการโอนเงินจากบัญชีเจ้าอาวาสเข้าบัญชีนางสาวภูทินีรวม 405,000 บาท แสดงพฤติการสมคบกันยักยอกเงินวัด ซึ่งพระสัตยาให้การยืนยันว่าได้รับคำสั่งโดยตรงให้เบิกถอนและโอนเงินรวมทั้งพบเห็นนางสาวภูทินีมาพบอดีตเจ้าอาวาสหลายครั้ง ที่วัดนครสวรรค์ก็จึงมอบตัวแทนนะเข้าแจ้งความดำเนินคดีฐานเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์และปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ รายงานข่าวแจ้งว่า เบื้องต้นเนี่ยภายหลังจากที่มีการออกหมายจับอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ได้ประสานขอมอบตัวกับตำรวจที่นครสวรรค์ ขณะที่นางสาวภูทินีนะนี่ก็มีหมายจับเหมือนกัน นะครับก็ โดนตามจับได้ที่ปทุมธานี ภายหลังจากสามารถควบคุมทั้งคู่ได้แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่ปปป.รายงานข่าวแจ้งด้วยว่าจากการสืบสวนพบพฤติกรรมสัมพันธ์ฉาวระหว่างอดีตพระธรรมวชิรธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์หรือว่าทิศสฤษดิ์นะครับกับเศรษฐีนีสาวใหญ่นั้น โดยพบข้อมูลสำคัญที่เชื่อได้ว่านอกเหนือจากผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงแล้วเนี่ย ทิศสฤษดิ์เนี่ยกระทำผิดคดีอาญาเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตเงินของวัดด้วยจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตรวจพบหลักฐานที่ชัดเจนจนกระทั่งมีการเข้าจับกุมตัวในครั้งนี้ ขณะเดียวกันจากข้อมูลของการสืบสวนที่พบว่าอดีตเจ้าคณะอาจเกี่ยวข้องกับการทุจริตโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานที่ดำเนินการมากว่า10 ปีแต่ยังไม่แล้วเสร็จจนกระทั่งหลวงพ่อพัดอดีตเจ้าวาดวัดห้วยด้วนเกจิชื่อดังนครสวรรค์เข้ามาช่วยบริหารจัดการต่อในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งก่อสร้างได้แล้วเสร็จในที่สุดซึ่งในเรื่องดังกล่าวทางพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะข้อเท็จจริงกันต่อไป